จีนปฏิวัติเทคโนโลยีการก่อสร้างเขื่อนด้วย AI เพื่อต่อสู้กับน้ำท่วมและภัยแล้ง ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมที่ร้ายแรงหรือภัยแล้งที่ยืดเยื้อประเทศจีนจึงได้เปิดตัวเขื่อนต้าสือเสีย Dashixia ซึ่งจัดเป็นเขื่อนหินถมหน้าคอนกรีตที่สูงที่สุดในโลกด้วยความสูงถึง สองร้อยสี่สิบเจ็ด เมตร และถูกก่อสร้างด้วยการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI ซึ่งประเทศไทยกำลังพิจารณาว่าจะนำแนวทางใดไปใช้ในการพัฒนาเขื่อนในอนาคตหรือไม่ เขื่อนต้าสือเสียที่ตั้งอยู่ในซินเจียงนั้นไม่เพียงแค่มีขนาดที่ใหญ่โต แต่ยังเป็นต้นแบบการใช้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยในการก่อสร้าง โดยการนำเอาเทคโนโลยีดิจิตอลทวินและอุปกรณ์ไร้คนขับเข้ามาช่วยในการสร้างทำให้สามารถทำงานได้รวดเร็วขึ้นถึง แปด เดือน เมื่อเทียบกับโครงการก่อสร้างทั่วไป ซึ่งแนวทางนี้กำลังเริ่มเป็นที่น่าสนใจอย่างมากในวงการก่อสร้างทั่วโลก ความสำคัญของเขื่อนต้าสือเสีย ควบคุมการไหลของน้ำเขื่อนนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อต่อสู้กับน้ำท่วมในพื้นที่ โดยสามารถเก็บน้ำได้ถึง สิบแปดจุดเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการเติมเต็มสระว่ายน้ำมาตรฐานถึง เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ สระ สนับสนุนการเกษตร น้ำที่เก็บจะถูกส่งไปยังพื้นที่เพาะปลูกกว่า ห้าแสนสามหมื่นสามพัน เฮกตาร์ในลุ่มแม่น้ำอักซู และลุ่มแม่น้ำทาริมช่วยแก้ปัญหาภัยแล้งที่มีอยู่ในพื้นที่ ผลิตพลังงานสะอาดเขื่อนนี้สามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าได้ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปี ซึ่งจะสามารถลดการใช้ถ่านหินได้ถึง หกแสน ตัน โดยมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเพียงเล็กน้อย มิติทางเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม ตามรายงานจากสื่อจีนระบุว่าโครงการนี้จะทำให้มีการจ้างงานที่เพิ่มขึ้นมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในกลุ่มคนท้องถิ่นภายใต้โครงการก่อสร้างและการดำเนินงานของเขื่อนที่ให้ความสำคัญต่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยการลงทุนเพื่ออนุรักษ์ปลาในท้องถิ่นถึง หกสิบห้า ล้านหยวน ราว สองร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท การปล่อยลูกปลาจำนวนถึง เก้าหมื่นสองพัน ตัวเข้าสู่แม่น้ำกุมารักเพื่อปรับปรุงระบบนิเวศในพื้นที่จะเพิ่มความหลากหลายของสายพันธุ์ในอนาคต แต่สิ่งที่น่าสงสัยคือเทคโนโลยีที่สมัยใหม่เช่นนี้จะสามารถยึดโยงกับประชาชนในท้องถิ่นได้จริงหรือไม่ จะมีผลกระทบอะไรที่อาจเกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อมในอนาคตหรือไม่ เรามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการก่อสร้างเขื่อนด้วยเทคโนโลยี AI และแนวทางการรักษาสิ่งแวดล้อม ร่วมแสดงความคิดเห็นกับเราในส่วนคอมเมนต์ด้านล่าง